ตรุษจีนปีนี้แบงค์ปรีติจะมาตามหาคนทำดีกันที่เยาวราช
วันนี้ผมก็มาเอ่อแต่งตัวเป็นเป็นอาเหลียงตอนอายุสิบ เจ็ดสิบกว่านะครับ ก็จะจะลองดูว่าถ้าผมไปข้ามข้ามถนนเนี่ย จะมีคนมีน้ำใจมาช่วยผมข้ามหรือเปล่า
และก็ถึงเวลาแล้วสำหรับภารกิจตามหาคนดีของอาเหลียงในวันนี้ เนียนมากๆเลยนะครับพี่แบงค์ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครจำได้เลย เหมือนจะเริ่มต้นได้ด้วยดี ยืนรอแค่แป๊บเดียวก็มีคนเข้ามาช่วยแล้วนะครับผม
ได้ครับ
แค่เริ่มต้นก็มีคนจับได้ซะแล้ว แล้วอย่างนี้จะเอายังไงดีล่ะครับพี่แบงค์
นี่จำได้กันหมดเลยอ่ะ
หลังจากปล่อยให้ถ่ายรูปกันไปสักพัก ทีมงานจึงขอเก็บตัวพี่แบงค์เพื่อให้คนสลายตัวและเตรียมตัวเริ่มภารกิจใหม่อีกครั้ง หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปอาเหลียงของเราก็พร้อมแล้วที่จะออกมาตามหาคนดีให้มาช่วยเหลือคนแก่ข้ามถนนอีกครั้ง จะมีใครช่วยอาเหลียงของเราไหม หรือว่าเขาจะต้องข้ามถนนเพียงลำพัง จนในที่สุดอาเหลียงของเราก็มีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยแล้ว
พี่มาด้วยกันหรือเปล่าครับ มาด้วยกันใช่ไหม จำพี่ได้ป่ะ จำได้ใช่ไหมวันนี้ก็ ขอบคุณมากที่ ทำดีแล้วก็เชื่อว่าเชื่อว่าทุกคนทำดีได้ดีวันนี้ขอบคุณขอบคุณจริงๆแล้วก็ได้รับบัตร แล้วลายมังกรเดอะมิวสิคัลไปชมสองใบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในเมื่อการรอคอยอาจจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ อาเหลียงของเราจึงเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนไปเป็นการขอความช่วยเหลือแทน และคนที่อาเหลียงจะขอความช่วยเหลือก็คือ และก็ได้สุดหล่อด้านหลังที่ยื่นมือเข้ามาช่วยอาเหลียงอย่างไม่ลังเล และยังมีผู้คนใจดีอีกมากมายที่ยื่นมือเข้ามาช่วยอาเหลียงของพวกเราอย่างต่อเนื่อง
จำผมได้ไหม
พี่แบงค์เหรอ
จำได้นะ
พี่แบงค์ แม้ฉันต้องตายก็ยอม แค่ขอเพียงเธออย่าไป หนูร้องได้แค่นี้
วันนี้เนี่ยเราก็อยากเห็นทุกคนทำดีดังนั้นเราวันนี้เรามีรางวัลให้ รับบัตรละครเวทีลอดลายมังกรเดอะมิวสิคัลไปสองใบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทำดีต่อไปนะทำดีแล้วก็ได้ดี ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากลอดลายมังกร The Musical นะครับกลับมาเล่นอีกครั้ง Restage ในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ครั้งนี้เนี่ยสำคัญมากตรงที่ว่าการกลับมาแสดงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตัวละครมันกลมมากขึ้นแล้วก็มีขยายความจากครั้งที่แล้วที่เคยเล่นมากขึ้นครั้งนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง กับตัวละครแต่ละตัวมากขึ้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูครับขอบคุณทุกคนครับ